ก็สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะวันนี้ ก็มีข้อมูลเกี่ยวกับ SPEED-D อยากรู้ใช่ไหมมันคือชื่ออะไร มันก็คือชื่อบริการส่งพัสดุของเซเว่นนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จริงๆก็มีบริการมาตั้งแต่ปี 2561 แล้วนะคะ ก็เปิดตัวเริ่มส่งที่ 3,000 สาขาแรก ส่วนใหญ่ก็เป็นกรุงเทพกับเขตปริมณฑลอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆทยอยกระจายออกมาสู่ ภูมิภาคที่เราอยู่ ปัจจุบัน ซึ่ง วันนี้เพิ่งไปรับของมา ก็เลยได้ใช้บริการก็เลยอยากมาถ่ายทอดประสบการณ์ให้ฟังกันนะคะ ก็น้องสาวส่งมา แล้วทีนี้ตอนนี้ก็คือน้องสาวไม่ได้เสียตังค์ส่งฟรีด้วย แล้วก็เห็นในสิทธิ์ All Member ค่ะ เขาก็จะมีให้เราส่งฟรี1สิทธิ์1ครั้งนะคะ คนที่เป็นสมาชิก All Member อยู่ น่าสนใจใช่ไหมคะ แล้วราคาก็ถามน้องเขาดูมันก็ไม่แพงนะคะ ราคาเริ่มต้นที่15บาท กล่องใหญ่ๆก็ส่งเขาบอกว่าประมาณ40บาทอะไรเงี้ย ก็ว่า น่าสนใจมาก แต่ก็จะบอกว่า เราต้องรู้ชื่อสาขา เซเว่นที่เราจะส่งไปแล้วใกล้บ้านนะคะ มันถึงจะสะดวก เพราะว่าถ้าเรา เอาเป็นสาขาที่ไกลบ้าน มันก็จะเสียเวลาการเดินทางของเราใช่ไหมคะ เปลืองน้ำมันเฉยๆนั่นแหละ เพราะฉะนั้นต้องไปถามชื่อสาขา ที่ใกล้บ้านก่อนว่าชื่อสาขาอะไรเนาะ เราก็จะได้ คลิกคีย์ยืนยันการส่ง ให้คนที่ไปรับสะดวก แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็อย่าลืม เลยต้องมี SMS แจ้งเข้ามานะคะ เพราะว่าใน SMS อ่ะ ก็คือจะมีเลข5ตัวที่น้องเขาเจ้าหน้าที่พนักงานเซเว่นเนี่ยต้องคีย์รหัสเพื่อปลดล็อกสินค้าให้เรานะคะ แล้วก็ ข้อความนั้นจะมีแถมน้ำเปล่าฟรีด้วยนะ1ขวด ในนั้นเขาก็จะเขียนว่าน้ำเปล่าฟรี1ขวดราคา6บาทนี่ค่ะน้ำโชงหน้าน้ำเปล่า ที่ได้มาฟรี <laughs> ยังเย็นๆอยู่เลย ถูกใจตรงนี้แหละ ช่วงนี้ของฟรีเอาหมด <laughs> เนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวก้อยจะให้ดูพัสดุนะคะ ถือว่ากล่องใหญ่มากเลยนะที่น้องสาวส่งมา ส่งฟรีด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ดูขนาดกล่องนะ กล่องใหญ่มากเลยนะ2คืบได้ ก็นี่เนาะ ทางนี้ก็2คืบได้เลยนะ ก็เป็นพัสดุที่น้องสาวส่งมาเนาะ แล้วพนักงานเซเว่นน้องเขาก็จะคีย์รหัสตรงเนี้ยค่ะ รหัสตรงนี้ แล้วเขาก็จะให้เรากรอก เลข5ตัวที่เซเว่นส่งมา อันนี้ก็จะเป็นเลข5ตัวที่เซเว่นส่งมาเนาะ ก็จะขึ้นข้อความประมาณนี้ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าเราน่ะ แจ้งชื่อกับเบอร์โทรไว้เนาะถึงใช้บัตรประชาชนก็จะไม่สามารถยืนยันตัวตนได้นะคะยังไงก็ต้องใช้ข้อความอยู่ดีแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่ามีปัญหาใช่ไหมแล้วข้อความไม่ได้รับก็คือสามารถโทรไปแจ้งที่ 02 036 5788 นะคะ ฟังอีกที 02 036 5788 02 036 5788 นะคะเพื่อที่จะขอรับ SMS ใหม่เพราะว่ายังไงก็ต้องใช้รหัสยืนยัน5ตัวก็เอาให้พนักงานดูว่าเราก็ได้น้ำฟรีด้วยนะคะยังไงใช้บริการเราก็มาเม้นบอกก้อยใต้คลิปก็ได้นะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างส่วนตัวก็คือต้องเตรียมข้อความเพื่อที่จะยืนยัน5ตัวนี้แล้วก็ต้องถามผู้ส่งให้ชัดเจนว่าส่งชื่อให้ใครเป็นคนรับนะคะแค่นี้ก็จะสามารถรับพัสดุได้ง่ายอย่าคิดว่าแค่ใช้บัตรประชาชนกับมีมือถือเครื่องที่เขาส่งข้อความแล้วจะสะดวกนะคะก็จะต้องรอถ้าไม่มี SMS ยืนยันสำคัญที่สุดคือ SMS ข้อดีก็คือมันใกล้ใช่ไหมเราจะไปรับที่สาขาไหนก็ได้ใกล้บ้านแต่ข้อเสียถ้าเกิดว่าเราหา SMS ไม่เจอก็ต้องเสียเวลานิดหน่อยคือโทรไปถามตามเบอร์ที่ก้อยบอกไปแล้วเนาะใครไม่ทันก็กดย้อนกลับไปฟังเอาเนาะเพื่อขอรหัสใหม่ลองใช้บริการ SPEED-D กันดูนะคะไม่ต้องมีคนมารอรับเราพร้อมเมื่อไหร่เราก็ไปรับได้เลย24ชั่วโมงที่เราว่างก็ไปสามารถรับได้ที่เซเว่นเซเว่นไหนก็ได้ใกล้ๆบ้านเนาะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ก้อยผลิตคลิปดีๆออกมาอีกด้วยนะคะบ๊ายบาย